สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงชะตาในปี 2568 สำหรับชาวลัคนาราศีธนูค่ะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะดูโดยการอ้างอิงจากวันเกิดของตัวเองก็คือจะเป็นช่วงวันที่ 16 ธันวานะคะ ถึงวันที่ 14 มกราคมแต่ถ้าเกิดใครรู้ลัคนาตัวเองก็สามารถดูรูปแบบลัคนาได้ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันเลยนะ ก่อนอื่นขอกำลังใจด้วยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับฟังใหม่แล้วกดติดตามกันไว้ ส่วนคนที่ติดตามกันอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ช่วยคอมเมนต์นะรับพลังงานบวกร่วมกันนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันตั้งแต่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องที่เราจะคุยกันอันดับแรกก็คือในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของชาวลัคนาราศีธนูค่ะ วดคำจากไพ่นะคำว่าติดปีกบิน สิ่งดีๆที่มันจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงปีนี้ก็คือในเรื่องของอิสระในเรื่องของการคิดการทำอะไรบางอย่าง ที่ผ่านมาเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีในเรื่องของเป้าหมายนะคะหรือความตั้งใจอยู่แล้วเพราะว่าพื้นดวงของเราเนี่ยเราเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมุ่งมั่นแต่มองว่าในช่วงนี้เราจะมีอิสระมากขึ้น อาจจะมีการริเริ่มการทำอะไรใหม่ๆที่เรามีความรู้สึกว่ามันนอกกรอบมากกว่าเดิมไม่ยึดติดในรูปแบบเดิมๆที่เคยทำนะคะ ส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งการเงิน จะเป็นปีเริ่มต้นที่ดีเช่นเดียวกันนะคะตำแหน่งการเงินเนี่ยกระดุมพระก็คือผ้าขี้ริ้วห่อทองนะคะไม่รู้นะคะว่าคิดอะไรอยู่แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คือในเรื่องของ เราเนี่ยนะคะจะไม่ได้อิงสังคมเหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีธนูเวลาตอนที่คิดจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเหมือนกับเราจะแคร์สังคมจะต้องทำแบบนั้นใช้ของแบบนี้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคุณเปลี่ยนเป็นคนใหม่ละคุณค้นพบตัวเองแล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดไม่ได้หมายความถึงว่ารูปสวยงามที่มันลงตามสื่อโซเชียลต่างๆสิ่งที่มันดีที่สุดอ่ะก็คือในเรื่องของตัวคุณเองมีเงินในกระเป๋ามากกว่ามันเลยเป็นปีที่คุณคิดในเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการที่จะเก็บเงินนะคะก็จะเป็นได้อย่างที่คาดหวังแล้วก็ตั้งใจนะส่วนคนที่เป็นหนี้อยู่นะคะปิ๊งมองว่าประมาณครึ่งปีเนี่ย ตั้งแต่ต้นปีเนี่ยจนถึงประมาณครึ่งปีเนี่ยหนี้สินหรือว่าภาระต่างๆเนี่ยจะเบาลงนะคะจะโดดเด่นในเรื่องของการเงินมากขึ้นหลังจากนั้นครึ่งปีหลังเนี่ยคุณก็จะเริ่มเก็บเงินแล้วก็วางแผนนะคะมากขึ้นกว่าเดิมค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนก็จะเป็นปีหนึ่งที่คุณพยายามที่จะ หาในเรื่องของเพื่อนมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นคือไม่ได้อยู่แบบเดียวอยู่แบบเดิมหรืออยู่แค่กลุ่มสังคมเดิมๆละคุณอาจจะมีในเรื่องของการที่จะไปคุยนะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของการสังสรรค์เป็นในเรื่องของการเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้เจออะไรใหม่ๆมากขึ้นไพ่ขึ้นมาว่าปลองดองมันดีอยู่ละอย่าไปคิดมากคือบางทีเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีความวิตกกังวลนะคะว่าเอ๊ะคนนั้นจะคิดดีกับเราไหมหรือว่าเราจะเจอคนที่ไม่ดีเหมือนที่เคยเจอหรือเปล่าอดีตคืออดีตค่ะมันผ่านไปแล้วสิ่งที่ดีที่สุดคือทำวันนี้อย่าไปคิดอะไรมากนะคะปีใหม่เริ่มต้นใหม่เป็นคนใหม่ ถ้าเกิดคุณมีในเรื่องของพลังงานดีๆคุณก็จะดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามาฉะนั้นอดีตที่มันเคยผิดพลาดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกแย่หรือตั้งกำแพงกับการคบใคร เริ่มต้นใหม่ค่ะช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วก็คนที่คุณเนี่ยเปิดรับเขาเข้ามาในชีวิตเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะจริงใจแล้วก็ดีกับคุณมากๆค่ะส่วนตำแหน่งที่อาจจะหนักสักหน่อยหนึ่งนะคะยังคงต้องหนักอยู่เสมอเลยนั่นก็คือตำแหน่งพันธุค่ะ มาดูกันนะคะพันธุก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะเวิร์ดคำขึ้นมาคำว่ายกไม่ขึ้นหมายถึงอะไรถ้าเกิดคนไหนนะคะเป็นในเรื่องของการแบบผ่อนบ้านหรือว่ามีในเรื่องของหนี้สินนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวอันดับแรกก่อนเอาที่บ้านก่อนก็อาจจะต้องมีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับแบงก์อาจจะเป็นการ รีไฟแนนซ์ retention ต่างๆนะคะเพื่อที่จะปรับให้เรื่องในเรื่องของค่าใช้จ่ายบ้านเนี่ยลดลงส่วนนะคะคนที่ดูแลครอบครัวอาจจะยังเหนื่อยอยู่แล้วก็จะเหนื่อยใจกับบริวารนิดนึงค่ะเพราะว่าขึ้นมาในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยตรงใจเราเท่าไหร่นะคะคือเขายังยึดในเรื่องของรูปแบบนะคะว่าเอ้ยเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยบางทีเราคาดหวังให้คนครอบครัวเขาเปลี่ยนแปลงมันก็เลยค่อนข้างที่จะยากตำแหน่งนี้ก็เลยเป็นตำแหน่งที่ยังคงที่จะส่งผลนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกที่ทำให้เราเครียดอยู่ฉะนั้นถ้าเกิดใครนะคะที่ฟังคลิปนี้อยู่วิธีทางแก้บางทีเราอยู่กับที่บ้านเราอึดอัดต้องทำยังไงต้องแก้โดยการที่อาจจะต้องเดินทางออกไปข้างนอกบ้างหรือบางคนอาจจะมีการพลิกเปลี่ยนดวงโดยการย้ายที่อยู่อาศัยนะคะหมายถึงการทำงานใหม่ๆแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการไปอยู่ในที่ที่มันเป็นที่ส่วนตัวของเรามากขึ้นนั่นเองค่ะส่วนตำแหน่งการงานนะพอพูดถึงเรื่องงานเราก็จะมาเริ่มต้นกันเลยตำแหน่งการงานนะกับม้าสวยนะ ขึ้นมาตั้งครรภ์มันเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่อ่ะเพิ่งมองว่าคุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าเดิมที่ผ่านมาคุณอาจจะทำแบบเดิมใหม่ๆแต่ว่าตอนนี้ โอกาสอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาแล้วก็คือเรามีความรู้สึกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็พัฒนามากขึ้นเนี่ยมันดีแน่นอนนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะหรือว่าอยู่ในองค์กรนั้นอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นอาจจะมีในเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงภายในแผนกหรือว่าคุณอาจจะได้งานนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆเป็นการท้าทายความสามารถของตัวคุณเองนั่นเองค่ะแต่ทีนี้มันจะต้องระวังอีกนิดนึงดูสุภะนะ สุภะขึ้นมาคำว่าแพ้รับบาปนะคะคำว่าแพ้รับบาปหมายถึงอะไรเก่งจริงแต่ กลายเป็นว่างานจะเยอะ แต่ถ้าเกิดงานเยอะแบบเนี้ย มันได้คุ้มไหมไม่ว่าคุ้มนะมันจะมีผลประโยชน์อะไรต่อรอง ให้เราเนี่ยได้ให้เราแบบไม่ได้เสียนะคะสิ่งนั้นไปก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมากนะพี่มองว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยมันจะส่งผลดีแน่นอนนะคะก็ขอให้เข้าใจนิดนึงนะคะว่าในเรื่องของผู้ใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้สนับสนุนเราเท่าไหร่ในปีนี้แต่สิ่งที่มันดีก็คือในเรื่องของศักยภาพความเก่งของเราเนี่ยมันไม่ค้านสายตาใครอะนะคะผู้ใหญ่อาจจะไม่ค่อยเห็นแต่สิ่งที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือในเรื่องของเพื่อนคนรอบข้างจะยอมรับในตัวคุณมากขึ้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือการอยู่ในองค์กรที่คนอื่นเห็นคุณค่าคุณและนะคะ ปี 68 คุณจะอยู่ในจุดนั้นและได้สิ่งนั้นแน่นอนค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งนะคะเกี่ยวกับ มรณะนะคะเรามาดูสุขภาพกันสักหน่อยดีกว่าปีนี้สุขภาพไม่ค่อยดีนะ ต้องระวังเลยนะคะคำว่าแบตหมดแล้วดูสิเกี่ยวกับเงินนะคะมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะสุขภาพปีนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไรจะมีปัญหาเรื่องอะไรนะคะสายตามาแน่นอนนะคะติดจอเล่นโทรศัพท์ตลอดเวลาหรือบางคนอาจจะมีอาการที่แบบตาผ้าตามัวสายตามีการเปลี่ยนแปลงก็อาจจะต้องมีการตัดแว่นนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุขอขยับไพ่นะคะเกณฑ์อุบัติเหตุนะคะให้ระวังทรัพย์สินมีค่าสูญหายถ้าเกิดบางคนเนี่ยเหมือนกับว่าเก็บของมีค่านะคะไว้ที่บ้านอย่างนี้ก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าขยับขยายในจุดที่เก็บเนี่ยให้มันมิดชิดมากขึ้นนะคะต้องระวังนะคะโดยเฉพาะคนที่แบบมีคนเข้าออกบ้านเยอะแบบนี้อาจระวังในเรื่องของทรัพย์สินของมีค่านะคะที่อาจจะสูญหายนั่นเองค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่ง ปัตตนินะคะรู้พูดถึงเรื่องในเรื่องของความรักกันบ้างความรักนะคะ ทะเลาะกันอยู่ตลอดแหละไพ่ขึ้นมากุมคำกุมเกวียนสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วอาจจะยังคงทะเลาะกันด้วยปัญหาเดิมๆเรื่องราวเดิมๆสิ่งเดิมๆนะคะอาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าบางอารมณ์เนี่ยบางทีเราพูดเราสื่อสารกันมันอาจจะมีในเรื่องของอะไรที่มันค่อนข้างที่จะรุนแรงแต่ว่าเลิกกันไหมไม่เลิกกันหรอกแต่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่เหมือนกับบางทีเราก็จะเบื่อหน่ายกันนะเหมือนกับเห็นหน้ากันแล้วมันเบื่อหน้าอารมณ์แบบนั้นประมาณนั้นนะคะแต่ก็ ถือว่ายังไม่ได้มีเกณฑ์เลิกนะยังคบกันได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะแล้วดูสิตำแหน่งอริเนี่ยดูขึ้นมาสิเกี่ยวกับคู่นะคะคนไหนมีคู่คนไหนมีแฟนเนี่ยต้องระวังการทะเลาะกันขัดแย้งคนโสดขอขยายไพ่นิดนึงสำหรับคนโสดนะคะคนโสดยังคงต้องโสดต่อไปนะคะไม่อยากวุ่นวายอะไรกับใครเพราะว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกว่ามีความรักมันก็เหนื่อยนะถ้าเกิดมีแล้วก็อยากจะให้เหมือนกับว่าได้คู่ที่ดีแล้วก็ส่งเสริมคุณแต่ว่าที่ผ่านมาเวลาตอนที่มีใครเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยมันเหมือนกับดีแค่ช่วงแรกช่วงหลังไม่ดีฉะนั้นคุณก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างเดียวคือเรื่องเงินเรื่องความมั่นคงเรื่องชีวิตฉันนะคะถ้าเกิดจะอยู่คนเดียวก็ขอให้อยู่แบบมีความสุขแล้วกันนะถ้าเกิดใครจะเข้ามาก็แบบคุณก็พร้อมที่จะเป็นตัวเองเต็มร้อยอะนะคะถ้าเกิดเขาผ่าน กฎข้อแรกได้นะหมายถึงว่าเขาพยายามที่จะรักคุณจริงๆเขาพยายามที่จะมีคุณอยู่ในชีวิตจริงๆแบบเนี้ยคุณก็พร้อมที่จะเปลี่ยนให้เขาแต่ว่าคนแรกแบบช่วงแรกๆที่มีคนเข้ามาจีบแบบเนี้ยคุณจะไม่เปลี่ยนอะไรเลยคุณจะเป็นตัวเองแบบ 100% นะคะมีโอกาสที่จะเจอไหมมันก็ไม่มีแต่ถ้าเกิดจะเจอก็คือจะเจอจากสถานที่เที่ยวกลางคืนนั่นเองแต่ในระหว่างเดียวกันถ้าเกิดคุณอยู่บ้านเฉยๆมันก็มีโอกาสที่จะเจอนะก็ยังต้องโสดต่อไปก็ลองถามตัวเองลองพิจารณาดูนะคะว่าเราอยากจะเจอหรือเปล่านะคะส่วนนะคะเรื่องสุดท้ายที่เราจะคุยกันก็คือในเรื่องของโชคลาภค่ะตำแหน่งลาภะนะคะสวยงามมากๆนะคะมีเกณฑ์มีโชคนะสำหรับปีนี้เลขเด่นเลขดังเตรียมซื้อไว้ได้เลยค่ะเลขจากหน้าไพ่ที่มีขึ้นมาก็คือเลข4 5แล้วก็9ค่ะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของชาวลัคนาราศีธนูค่ะส่วนใครที่ฟังคลิปนี้ติดอกติดใจก็อย่าลืมนะคอมเมนต์กันมารับพลังงานบวกร่วมกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ